วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้ว สำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
ส่วนวัตถุมงคลประจำวันนี้นี่ ได้เลิกแล้วอ่ะ อันนี้แล้วกัน ถ้าขืนไม่โชว์นะก็ยังโม้เป็นเรื่องอื่นอยู่ดีนี่ อันนี้เป็นวัตถุมงคลที่เก่ามาก กี่ปีได้วะเนี่ย
โอ้โห
ตั้งแต่เมืองทองธานีนะเนี่ย
เป็น10แล้วมั้งยัง เกิน
ปี52ปีนี้กี่ปี
9 ปี
9 ปี เป็นวัตถุมงคลเก่ามากเนี่ยปีตั้งแต่ปี 52น้ำมันตูหันน้ำมันเสน่ห์ตูหันจริงๆเนี่ยเขาเรียกชื่อมันจริงคือน้ำมันตูหันคำว่าตูหันเนี่ยมันมาจากของที่มีอย่างเดียวอย่างเดียวอย่างเดียวเช่น
เขาเรียกอะไรอาจารย์
ทั้งต้น เป็นต้นไม้ออกดอกแต่เสือกออกดอกเดียว
อืม
แล้วก็เอาดอกนั้นนะดอกเดียวเนี่ยมาทำเป็นน้ำหอม หรือมะพร้าวที่มีหลายๆลูกหลายๆทลายปกติเนี่ยแต่มะพร้าวต้นนั้นด้านออกแค่ลูกเดียว อันนั้นก็ถือว่าเป็นของตัวหันก็คือหนึ่งเดียว เหมือนกับต้นงิ้วก็เหมือนกันมีนะ มีน้ำมันงิ้วนะแต่เราไม่เคยทำแต่อาจารย์น่ะบอกว่ามีแล้วเราก็เคยเห็นทั้งน้ำมันแล้วก็ต้นเลยนะเขาเรียกน้ำมันงิ้วหายากมาก
ครับ
ก็คือเป็นต้นงิ้วทั้งต้นแต่มีหนามเดียว มีหนามแทงออกมาแค่อันเดียว
แต่ต้นใหญ่แต่มีน้ำเดียวเนี่ย
ก็คือต้นงิ้วธรรมดาเนี่ยแต่มีหนามแค่ต้นเดียว
อืม
มีหนามแค่อันเดียวเขาเรียกอันนี้คืองิ้วตูหัน เหมือนกันไอ้น้ำมันงิ้วตูหันเนี่ย มันก็บอกอยู่แล้วนะงิ้วนะความเชื่อคนอ่ะ ผัวใครเมียใครคือปี้สนานเลยถ้าน้ำมันงิ้วตูหันนะ
ครับ
ส่วนน้ำมันมะพร้าวตูหันเนี่ยเขาเชื่อว่ามันเป็นสุดยอดของเมตตามหานิยมสมัยนั้นอ่ะมันอยู่ในตำราของเขาเรียกตำราตาขาว ตาขาวเนี่ยเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อเพชรวัดเกาะพะงัน ที่สุราษฎร์
ครับ
และตำราเล่มนี้ตกทอดมาถึงหลวงปู่จันทร์วัดเกาะพังวัดฉลกหลำเกาะพะงันหลวงปู่จันทร์เนี่ยเป็นพระที่ขึ้นชื่อเรื่องเมตตามหานิยม วัตถุมงคลท่านเนี่ยถูกขนานนามว่าขุนแผนแดนใต้ก็คือท่านทำทั้งรูปลักษณ์ขุนแผนทำทั้งรูปลักษณ์ของสมเด็จทำทั้งรูปลักษณ์นางพญาคือท่านทำพระหลายพิมพ์แต่เป็นพระผง และพระผงท่านผสมน้ำมันมะพร้าวตูหัน ก็คือน้ำมันเมตตาตัวนี้
อืม
วัตถุมงคลท่านเนี่ย ขูดเอาไว้ให้ผู้หญิงกินนี่รักทั้งบ้าน แต่มันเป็นเวรกรรมนะเวรกรรมใครเกมเวรกรรมมัน พระของหลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำมีส่วนผสมของน้ำมันมะพร้าวตูหันนี่ น้ำมันมะพร้าวตูหันเนี่ยเกิดมาจากเราเอาน้ำมันมะพร้าวตูหัน
ครับ
ของหลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำเลยนะ แล้วก็เป็นของมโนราราชทุ่งบัว แล้วก็น้ำมันงิ้วของโต๊ะก็คืออาจารย์เราเป็นมุสลิม
อันนี้ใส่น้ำมันงิ้วเลย
ใส่ด้วย
โอ้โห
ก็คือมันมาจากน้ำมันตูหัน3อย่างมีต้นงิ้วต้นมะพร้าวแล้วก็ดอกรัก ต้นรักที่มีดอกเดียว ก็คือเรื่องเมตตาโคตรโคตรสมัยนั้นนะกวนเนี่ย คนข้างๆนี่นั่งหน้าแดงหมดอะ กำหนัดปลุกกำหนัดแบบโหดๆเข้าโคตรๆอ่ะในยุคนั้นอ่ะเป็นน้ำมันต้องห้ามสำนักอาจารย์แขกยุคหนึ่งเลย ซ้ำๆไอ้ว่านกิ่งไม้ข้างในเนี่ย อันนี้คือเถาวัลย์หลงตัวจริงเลยนะ
ครับ
หมาข้ามหลงเลยไอ้ต้นเนี่ย
ครับ
เป็นแกนแล้วไม่ใช่ต้นมันนะเป็นแกนเถาวัลย์หลงเนี่ยที่อยู่ในขวดทั้งหมด สมัยนั้นทำกี่ขวดจำไม่ได้แต่เนี่ยของเดิมขวดยังตาเดิมอยู่เลย อันนี้ใบฝอยใบเดิมแต่ให้มิสหมวยพิมพ์ใบฝอยให้ใหม่แล้วแต่มิสหมวยบอกเมื่อกี้ตกไปอันหนึ่งใช่ไหม เนี่ย โอมเพียงสวาหับไง อันนี้ของเก่านะต้องแก้เขานะ เดี๋ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยสมาชิกได้น้ำมันไปก็จะมีใบฝอยแม่เขาด้วย ในใบฝอยเนี่ยจะเขียนว่าน้ำมันเสน่ห์ตูหัน ก็มีคาถาเคล็ดของคาถาเนี่ยคือเว้นวรรคเว้นวรรคตามที่เราเว้นวรรคแค่นั้นเอง การเว้นวรรคเนี่ยคนใต้เรียกคาบเว้นวรรคตามที่เราเว้นวรรคก็คือเข้าคาบให้ถูกมันก็ใช้ได้แล้วข้อห้ามห้ามนำไปใช้ผิดศีลธรรมถ้าได้ใครต้องดูแลห้ามทิ้ง ถ้าเป็นผู้หญิงให้เปลี่ยนจากสาวเสน่หาเป็นหนุ่มเสน่หาให้ท่องก่อนทาน้ำมันก็คือสามารถเอาน้ำมันเนี่ยมาทาตัวเองได้ให้เป็นเมตตามหานิยมหรือ เอาน้ำมันเนี่ยไปฝัง ขุดหลุมหรือเจาะพื้นเลยแล้วฝังไว้หน้าธรณีประตูให้คนเดินข้าม
ครับ
ถ้าเป็นร้านค้า ห้างร้านบริษัท
ค่ะ
ให้คนเดินข้ามเขามาแล้วจะมาอีกถ้าเป็นโจรก็คือจะกลับใจรักไม่ปล้น
อืม
ถ้าเป็นคนคิดร้ายก็จะกลับใจรักไม่ส่งผลร้าย
อย่างนี้ก็ใช้แทนโจหลงได้ใช่ไหมคะอาจารย์
น้ำมันโจรหลงเป็นส่วนมีส่วนผสมจากน้ำมันนี่
อ๋อ
คือเอาอันเนี้ยไปผสม
ไปผสมเป็นตำราน้ำมันโจรหลงแต่อันนี้
แต่อันเนี้ยหมายถึงหัวเลย
อืมคือหัวเลย
คือเพียวๆ อันนี้ไม่ได้ผสมน้ำมันเลยนะนี่คือเพียวๆเลยมาจากว่านเพียวๆที่เป็นว่านเสน่ห์ล้วนๆ
แต่อันนี้คือทาได้ไม่ใช่เอาไปหยดกินนะ
เฮ้ยห้ามกินนะ
<laughs>
<laughs> เพราะ
เดี๋ยว
บางคน
บางทีนะอาจารย์
มึงหลงตัว
เนี่ย
สมาชิกเรา
เอง
ลูกค้าใครอ่ะลูกค้าหมวย
ชอบ
ลูกค้าหมวยนะ
ทั้งนั้นอ่ะ
กินเลยกินน้ำมันพายตานี
ลูกค้าหมวยดีๆทั้งนั้น
ใช่ไหมห้ามห้ามห้าม ให้แค่ทาหน้าทาแต้มหน้าแต้มอะไรหรือพกทั้งขวด อย่างเงี้ยได้
สามารถเช่าบูชาได้ที่ ไลน์แอดมันตระสยาม หรือช่องทาง Facebook รายการมันตระสยามตามที่อยู่ด้านล่างนะคะ หมวยยินดีให้บริการทุกท่านค่ะ
หมวยคอนเฟิร์มเลยค่ะ